สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboys
กลับมาแล้วจ้า
กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว กลับมากับอีกหนึ่งคอนเทนต์เหมือนกัน ซึ่งจริง ๆ แล้วคอนเทนต์นี้เราเคยทำแล้ว อ่า
ใช่
แล้วก็เป็นการเป็นทำแบบนี้เหมือนกันก็คือ Official Trailer เนาะ
ถูกต้อง
ถูกไหม
จะมีทั้งหมดสี่เรื่องสี่รส
แต่ว่าจริงๆแล้ว มีสี่เรื่องสี่รสแต่ว่าอันนี้คือเรื่องสุดท้ายในบรรดาสี่เรื่องที่เราจะทำกันนะครับ นั่นก็คือ War of Y เมีย
เมีย
อืม
เนาะหลังจากที่เรามีตอนแรกไปแล้วเนาะสงครามผู้จัดการอันที่สองก็จะเป็นคู่จิ้นใหม่
อืม
อ่า
อืม
อันที่สามเป็น Y Idol ส่วนมาอันนี้ก็จะเป็น
เมีย
เนี่ย
แล้วพี่ก็เพิ่งจะเข้ามาเป็นตัวแรกตอนแรก
เออ
ชื่อตอนก็แรงเลย เมีย
เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นการแฉเบื้องหลังของวงการวาย
อืม
ใช่ไหมเรื่องแรกเป็นผู้จัดการไปละเรื่องที่สองเป็นคู่จิ้นไปละ
อืม
เรื่องที่สามเป็นไอดอล
อืม
เฮ้ย
ที่สี่
แล้วเรื่องเมียล่ะ เอ๊ะมันเกี่ยวยังไงกับวงการวายบ้าง
เออ
ก็ต้องไปดูไหม
ปะ
ใช่ไหม
แต่ต้องไปดูคือ Official Trailer จ้ะไปจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ทาง
สวัสดีค่ะ
ที วีกำลังจะประกาศซีรีส์วายเรื่องแรกของทีทีวีค่ะ
โอ้เย็นๆด้วยว่ะ
โอ้
ทะเล
อะไร
อุ้ย
ทำไมถึงต้องห้ามมีแฟนด้วยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เอากันเองไปเลยดีครับ จะได้จบจบ
คู่วายนี่ นอกจอก็ต้องหวานกันด้วยเหรอ shipper หัวใจวายขึ้นมาทำไง
ขอกินคำนึง
ชอบแย่งของคนอื่นกินน่ะ
คนอื่นอะไร เราเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ
บางทีเราก็แยกไม่ออกแล้วนะ ว่าไหนคอนเทนต์อันไหนเรื่องจริงอะพวกแกแม่งเนียนว่ะ
แต่เราว่าเธอดูออกนะ ว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นอะไร
โอ้ย
เขาบอก แฮชแท็กโมดอาชิ ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศแล้วเหรอครับ
แล้วน้องอาชีกับน้องเฟิร์นยังติดต่อกันอยู่หรือเปล่าคะ
มึงบ้าไปแล้วเหรอ กูให้มึงเข้าวงการ ในฐานะเมียไอ้โมส ไม่ใช่ผัวตัวประกอบงี้
อุ้ย
ถ้ามึงมีแฟนแล้วมึงมาเอากับกูทำไมวะ คอนเทนต์เหรอ มึงกลัวมึงเล่นไม่เนียนจนต้องมาหลอกให้กูรักจริงๆเลยเหรอวะ
บางครั้งเราก็ต้องฝืนตัวเองเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายหรือเปล่าวะ คงไม่มีใครโชคดีได้ทำแต่เรื่องที่ตัวเองอยากทำหรอก
ที่แกพูดมันก็จริงอ่ะ ใครๆเขาก็ต้องฝืนตัวเองกันทั้งนั้นแหละ แกเลือกมาเหอะ แกมีเราพร้อมกันสองคนไม่ได้นะเว้ย
กูอยากอยู่ตรงนี้อยู่เลยโมด
สองสิงหานี่แล้ว
ต้อง จะมาแล้วสองสิงหาซึ่งมันจะเริ่มด้วยตอนสงครามผู้จัดการก่อนละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะพี่
ใช่
ไม่รู้ว่า sequence มันจะเรียงแบบไหนถูกไหม
อืม
อืม
ก็ต้องมาดูกันหรือว่าเขาอาจจะเขาอาจจะแบบเริ่มกันพร้อมๆกัน
แต่ก็อืม ใช่
นึกออกไหมแต่ว่าแบบการแบบโฟกัสก็อาจจะแบบหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือเปิดแบบคือ
อ๋อ
คือไทม์ไลน์คือไหลไปพร้อมกันแหละสี่เรื่อง แต่จะแบบจะหันกล้องไปทางไหนอะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าสนใจ
มาพูดถึงเรื่องเมียกันดีกว่า
มา
มันก็คือแฟนของนักแสดงวายเหรอ
ใช
ใช่
่
ใช่
ซึ่งเป็น อาจจะเป็นแฟนจริงๆอะไรอย่างงี้ปะ
อืมเป็นแฟนจริงๆของนักแสดงวายที่เป็นผู้หญิง
อืม
ใช่
เออ
โอ้ คือเราก็เคยได้ยินเราก็เคยได้ยินมาเนาะเรื่องเรื่องเรื่องแบบว่านักแสดงซีรีส์วายมีแฟนเป็นผู้หญิงมันก็จะมีหลากหลายข่าวหลากหลายมุมอะ
ซึ่งมันจะชอบ อืม อืม
ในบางมุมก็ถูกโจมตีถูกแฟนคลับไป
ด้วยแฟนคลับ
ใดๆอะจนแบบไม่สามารถจะอยู่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะเห็นมุมมองนี้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่แค่ศิลปินที่โดนโจมตี
อืม
ตัวของแฟนศิลปินเองก็โดนด้วย
แฟนศิลปิน
ถูกไหมที่เราได้ยินข่าวมา
แต่ประเด็นคือ อืมแต่ประเด็นคือในซีรีส์เรื่องนี้สิ่งที่เขานำเสนอก็คือว่าตัวเอกเนาะตัวตัวตัวคู่วายอ่ะ มีแฟนเป็นนักแสดงตัวประกอบ
อืม
ที่เป็นผู้หญิง
ใช่คือเหมือนประมาณ ว่า
Wording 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 แรงมาก
แรง
กูให้มึงเข้ามาในวงการนี้เพื่อให้มึงเป็นเมียของคู่จิ้น
อืม
ใช
แต่เสือก
อืม
่
มาเป็นผัวของตัวประกอบโอ้โห
อ๋อ มันเหมือน behind the scene เนอะ
จึ้ง
เนอะพี่ปอนเนาะแล้วเหมือนด่าเออ
จึ้งนะจึ้งนะโอ้มันแบบ
ใช่
เออมันดูแล้วแบบโอ้ยแรงแต่แซบ
ใช่
เออ
แรงแต่แซบคือมันมัน
คือเท่า
คือคำพูดแบบเนี้ยเนาะมันแรงจริงเนาะแต่มันแซบมันไม่ได้แซบที่มันไม่ได้แซบแบบอื้อหือมันลึกจังเลยแต่มันแซบที่แบบอื้อหือมันสาแก่ใจจังเลยกับการใช้คำพูดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบ
อืม
มันเห็นภาพอ่ะ
อืม
มันเป็นภาษาที่เห็นภาพเนาะทำให้เห็นภาพแล้วก็อื้อหือได้กลิ่นไม่ดี กลิ่นดราม่าคลุ้งไปหมด
ใช่ใช่
ถูก
คือเท่าที่ดูเมื่อกี้ที่จับใจความได้สั้นๆตรงนี้นะเหมือนประมาณว่าคู่จิ้นมา
อืม
เพื่อที่จะทำให้เนียน
อืม
ก็เลยเป็นแฟนกันซะเลย
อืม
อืม
เป็นแฟนกันจริงๆมันก็จะจริงทั้งในจอและนอกจอ
อืม
อืม
พอจริงกันนอกจอปั๊บหนึ่งในนั้นดันไปรักกับตัวประกอบที่เป็นผู้หญิง
หรือมีหรือหรือมีมาก่อนแล้ว
อืม
ถ้าถ้าดูจาก
ไม่รู้ว่าคนนั้นเคยเป็นอดีตอาจจะไม่ใช่อดีตนะคนนั้นอะ
เมื่อกี้นะ อาจจะมาเจอใหม่ๆเลยแล้วก็แบบรักเลยพอรัก
เออ
อาจจะเป็นเคมีเคใจเกิดตรงกันขึ้นมา
เสร็จปุ๊บ ใช่แล้วมีความสัมพันธ์
ก็อย่างที่นางบอกไงคือบอกว่าเรารู้นะว่าเธอรู้ว่าเราอะชอบอะไรกันแน่อะจำได้ปะ
อื
อืม
อื
ม
เออ
ม
แล้วก็มีความสัมพันธ์ปั๊บความสัมพันธ์เสร็จปุ๊บแล้วทางนี้ก็กลับมามีความสัมพันธ์กับคู่จิ้น
อืม
แต
เออ่
ผู้หญิงดันมาเห็น
อืม
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้า เราสามคน
เราแปดคน
ใช่เพราะว่ามันมี dialogue หนึ่งที่ที่ในเออพระเอกบอกสิเนาะ
อืม
ว่ามันจะสามคนได้ยังไง
ใช่
จะมีเราพร้อมกันไม่ได้หรอกนะ
มันจะรักกันจริงได้ยังไงเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
รักสามเศร้าเราสามคนแต่ว่าอืม
เราแปดคนอย่าสามแปดไปเลย
<laughs>
แต่
เพราะว่า
หนึ่ง
แล้ว
เรามีชาวบ้านแปดอีกเยอะมาก
ในคู่จิ้น อ๋อหนึ่งในคู่จิ้นก็จะแบบ ก็จะไปแล้วอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะซึ่งแต่อีกคนนึงก็อยากจะทำงานในวงการนี้อยู่
อืม
กูยังอยากอยู่ตรงนี้อยู่อย่างนี้
อืม
เออ
ก็น่าติดตามฮะ
ก็ไม่แน่นะ น่าติดตามน่าติดตามมันมันด้วยความที่มันเป็นกระแสตอนนี้ด้วย
อืม อืม
แล้วพอเขาเอาจริงๆแล้วซีรีส์ที่แบบว่าเอาเบื้องหลังของวายมาแฉไม่ใช่ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกมันมีหลายมันมีมันมีมาแบบมันมีมาก่อนนี้แล้วแล้วก็แต่มิติในการเล่าต่างกัน
อืม
แล้วก็มุมมองในการเล่าก็ต่างกัน
อืม
รวมถึง วิธีการเล่า แซบอยู่นะ เพราะเขาแบ่งเป็นสี่
โอ้
part เลยถูกปะล่ะ
ใช
เขา
่
ใช
มีทั้งผู้จัดการเขามีทั้ง
่
คู่จิ้นเขามีทั้งอะไรอีกนะอีกอัน
จิ้น
ไอ
ไอ
นึงเป็นอะไรนะ
ดอล
ดอล
ไอ
กรุ๊ป
ไอดอลโอ้วิเศษนะแล้วที่สำคัญที่สุดคือมันมัน
ดอล
reflect จริงเนาะกับกับวงการวายตั้งแต่สมัยแบบว่าตั้งไข่อะ
อืม
วายที่ตั้งไข่ขึ้นมาจนกระทั่งถึงตอนนี้อ่ะพี่เชื่อว่า
อืม
อ่านดูแล้วอาจจะเห็นแบบว่าอุ๊ยคนนี้หรือเปล่านะเอ๊ะคนนั้นหรือเปล่าเอ๊ะผู้จัดการนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบว่าเสียงแซบเหล่านี้เกิดขึ้น เป็นไหม
นักสืบก็ต้องเริ่มทำงาน
เนาะเออ cyber detective ก็ต้องเริ่มทำงาน
อ๋อเหมือนประมาณว่าเรื่องที่เอามาเขียนมันอาจจะอิงมาจากเรื่องจริงสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้ถูกไหม
หรือจริงๆแล้วจริงอยู่ๆเขาก็
น่าจะอิงจากหลายๆเรื่อง
มาอาจอาจจะไม่รู้เพราะว่าบางทีเขาอาจจะแบบเนรมิตขึ้นมาในสมองแต่เอ๊ะ
อ่
อืม
ดันไปตรงกับความเป็นจริงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างนี้หรือเปล
า อุ๊ย
อืม
แล้วต้องกับใคร
่าเออ
ก็เป็นไปได
อะไรยังไงเราก็ต้องไปสืบเนี่ยเหรอ
เอ้อไม่ต้องมาเล่าให้เราฟังนะไม่ต้องมาเล่าพิมพ์มา
ถูก <laughs>
พิมพ์มา
พี่มาอย่างเดียวพอ
พิมพ์มาไม่ต้องมาเล่าไม่ต้องอัดคลิปเล่าพิมพ์มา เราอยากรู้พูดเลยเราอยากรู้ถ้าดูแล้วคิดว่าเอ๊ะประเด็นนั้นเป็นของคู่ไหน เล่าให้เราฟังบ้าง
ตัวย่อก็ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง
<laughs> อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อเหรอ
<laughs>
พี่คะคิดว่าเป็นคู่นี้หรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยเออเรา
เพราะว่าเราตามอะไรไม่ค่อยทันเท่าไหร่
เออ
เป็นคนง่ายๆใจซื่อๆไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นช่วยบอกเราด้วย อย่างนี้ <laughs> เชื่อไหม
เชื่อ
คนจะเชื่อเราไหม
เชื่อ เชื่อ
เชื่อ
เชื่อเหรอโอเค
เชื่อเพราะว่าเพราะว่าเราตามอะไรไม่ค่อยทันเท่าไหร่
ซื้อแหละ
อ่ะจริงอ่ะจริงเราซอฟใส่อืมโอเค
ลองแล้วก็ anyway ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่พอ Official Trailer ตัวนี้ออกปุ๊บจิกเปียเราเลย
เพราะอ๋อเหรออันนี้มาจากการฉิกเปีย
เราจากการจิกเปียว่าออกแล้วนะค่ะ
บอกเราเลย
โอ้ยอ่ะก็ยินดีเพราะว่าพอทำแล้วแซบก็ทำ
ใช่
อ่าแต่ว่าเราจะยังไม่พูดถึงเรื่องใดๆใดๆใดๆเราเอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องภาพเรื่องเนี่ยแหละเนาะคือแบบว่าแค่เนี้ยเอามาคุยกันก่อนแล้วก็ถ้าออกมาเมื่อไหร่ออนมาเมื่อไหร่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น React หรือ Recap เนาะ
อืม อืม ถูกต้องครับ
โอเควันนี้พวกเราสี่คนโอ้ยแซบอีกแล้วอีกหนึ่งเรื่องแล้วไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะอัดกี่คลิปแต่วันนี้ กับ Copy A อันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็สามารถติดตามติดตามชมเรื่อง
Yes
War of Y
ได้ที่เอ
เมียเริ่มได้ AISPLAY นะครับเริ่มวันที่สองสิงหาคมนี้แล้วนะจ๊ะทุกคน
เอส Play ใช่แล้ว
ต้อง
อย่าลืมนะดูปุ๊บก็แท็กเรามาเลยไม่ว่าจะเป็นใน Twitter หรือว่าใน ไอ จี หรือว่าใน YouTube Channel แท็กมาเลยนะจ๊ะ Channel Fanboy แล้วก็ให้เราไปอ่านเราจะติดตามแน่นอน ฝากด้วยนะครับทุกคนวันนี้พวกเราสี่คนคงต้องลากันแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอคลิปใหม่ว่าเราจะทำคอนเทนต์เรื่องอะไรยังไงอีกติดตามกันจ้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
คร
สวัสัดีครั
บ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 ๊ายบาย
บ๊ายบาย